เอาละครับคุณผู้ชมครับเรียกว่าเกาหลีนั้นสารภาพสิ้นทุ่มหมดหน้าตักหนึ่งร้อยล้านคว้าสาวไทยเราพร้อมกับออกมาเปรยสดุดีพรพรรณเปล่งแสงช่วย support หลายอย่างให้กับออร์แลนโดวาคิรีในลีกของสหรัฐอเมริกางานนี้ก็ทำเอาพ่อใหญ่คิมครับออกมาช็อกอยู่ไม่สุขสาวไทยเราเนี่ยทางโคโวให้ความสนใจอีกแล้วซึ่งก็น่าจะเป็นตำแหน่งตัวเซตที่โค้ชคิมเองก็เหมือนจะจ้องมองตัวแทนของพรพรรณรวมไปถึงสื่ออเมริกาครับก็ออกมาชื่นชมอาเบอร์ครอมบีกับพรพรรณว่าเป็นคู่หูตัวปวดในลีกโปรวอลเลย์บอลโดยเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นนั้นติดตามได้ในคลิปนี้กันเลยครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับเรามาเจอเจอกันอีกเหมือนเดิมคลิปนี้ผมเองก็มีเรื่องราวอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับวงการวอลเลย์บอลที่มีทั้งเรื่องราวของสหรัฐอเมริกาที่ออกมาชื่นชมพรพรรณแต่ว่าไม่ใช่ลีกโปรวอลเลย์บอลซึ่งเป็นอีกลีกหนึ่งที่แข่งขันจบไปแล้วนะครับและก็ยังมีอีกเรื่องราวหนึ่งเกี่ยวกับลีกเกาหลีตอนนี้เนี่ยเหมือนรับผู้เล่นไทยสาวไทยของเราใหม่และมีตัวเซตเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งคนซึ่งฝั่งของโคเวอร์วีลีกเกาหลีใต้เนี่ยอาจจะหาตัวแทนของพรพรรณนะครับเพราะเหมือนจะมีการพูดถึงเป็นอย่างมากว่าการที่พรพรรณออกจากลีกเกาหลีแล้วได้ดีในลีกสหรัฐอเมริกามันไม่ใช่เรื่องฟลุกครับเพราะว่าอาเบอร์ครอมบีออกจากลีกเกาหลีก็ได้ดีในลีกของสหรัฐอเมริกาอีกอย่างล่าสุดเนี่ยได้รับรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ส่วนในทัวร์นาเมนต์โปรวอลเลย์บอลเองก็มีผู้สนับสนุนเพิ่มขึ้นนะครับเนื่องจากมีเรตติ้งที่สูงพรพรรณเองก็มีส่วนสำคัญจิ๊กซอว์สำคัญเหมือนกันในการพาโปรวอลเลย์บอลมาถึงจุดนี้ได้ซึ่งเรามาเริ่มกันเลยครับล่าสุดเนี่ยทางฝากฝั่งของเกาหลีใต้เองครับก็มีประกาศข่าวออกมาประโคมข่าวออกมานะครับว่าจะเปิดการรับผู้เล่นในปี สองพันยี่สิบห้า ก็จะมีการเปิดรับสมัครนักกีฬาตั้งแต่ สิบห้า มกราคมถึง สิบสาม กุมภาพันธ์ประมาณหนึ่งเดือนครับแล้วตอนนี้มีนักกีฬาที่สมัครเข้ามาเนี่ยจำนวนหนึ่งร้อยสี่สิบสามคนจากสิบเก้าชาติเป็นประเภทชายเนี่ยหนึ่งร้อยคนเป็นประเภทหญิงสี่สิบสามคน สี่สิบสามคนนี้มีสาวไทยของเราจำนวนหกคนประเภทชายเนี่ยนักกีฬาอิหร่านก็สมัครมากสุดสี่สิบห้าคนครับรองลงมาเป็นออสเตรเลียสิบเอ็ดคนหลังจากนั้นก็มีอินโดนีเซียเก้าคนครับคาซัคสถานแปดคนปากีสถานสี่คนญี่ปุ่นมองโกเลียและก็ฮ่องกงเนี่ยสามคนส่วนคนไทยของเราในประเภทชายนะครับก็มีสองคนร่วมกับบาเรนร่วมกับไต้หวันและก็นักกีฬาประเภทหญิงครับก็ถือว่าในเกาหลีเนี่ยถามว่าจ่ายค่าตัวมากไหมก็จ่ายเยอะเลยนะครับสามล้านบาทต่อคนโดยนักกีฬาที่สมัครมากที่สุดในโคโวเนี่ยเป็นประเภทหญิงนะครับก็เป็นญี่ปุ่นสิบคนตามมาด้วยอิหร่านหกคนและก็ไทยหกคนยังมีออสเตรเลียมองโกเลีย ห้า คน คาซัคสถานฟิลิปปินส์สี่คน เวียดนาม อินโดนีเซีย มาเลเซีย หนึ่ง คนต่อชาติ ซึ่งในตำแหน่งประเภทหญิงนะครับ เราก็จะพูดถึงประเภทหญิงกันเยอะหน่อย เพราะว่าสาวไทยเรานั้นค่อนข้างโดดเด่น ประเภทหญิงเนี่ยหัวเสา สิบเก้า คนที่สมัครมานะครับ แล้วก็มีบีหลัง opposite ประเภทหญิง เจ็ด คน ตัวบล็อกกลาง middle block เนี่ยประเภทหญิง สิบเอ็ด คน ตัวเซตนี่แหละครับสำคัญและก็เป็นที่น่าจับตามองมาก ว่าตัวเซตสาวไทยเราสมัคร หก คนเนี่ยมีกี่คนกันแน่ ซึ่งตัวเซตที่สมัครมาในลีกเกาหลีใต้ประเภทหญิงมีอยู่ ห้า คนเท่านั้นนะครับ และก็ลิเบโร่หนึ่งคน โดยก็มีการเปิดเผยออกมาแล้วนะครับว่าหญิงไทยของเราทั้ง หก คนนั้นจะมีใครกันบ้าง ซึ่งคนแรกเนี่ยแน่นอนว่าเป็นโสรยาครับ ที่ทางเกาหลีใต้เปิดเผยชื่อไปก่อนหน้านี้แล้ว โสรยาเนี่ยเป็นตำแหน่งตัวเซตนะครับ และก็เป็นอีกหนึ่งคนที่น่าจับตามองมากว่าตัวเซตถ้าเกิดอยู่ในลีกเกาหลีนะมีทีมเดียวที่ต้องการก็คือ ไอ บี เค กับ จี เอส Caltex เพราะว่าก่อนหน้านี้โสรยาครับเคยไป จี เอส Caltex มาแล้วแต่เนื่องด้วยติดปัญหาส่วนตัวก็เลยไม่ได้ไปร่วมทีม ตอนนั้นถ้าเกิดผมจำไม่ผิดน่าจะเอาดารินไปแทน โดยทางเกาหลีใต้เนี่ยก็เผยชื่อไปก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่งก็ยังมีอีก ห้า นักกีฬาหญิงไทยเราที่ได้สมัครทรายเอาในโควต้าเอเชียของเกาหลีปีนี้ ก็มีหนึ่งคนเลยณัฐนิชาใจแสนนะครับที่ปีที่แล้วก็เคยไปดราฟในลีกเกาหลีใต้มา แล้วก็ผ่านเข้ารอบแต่ไม่ถูกเลือกนะครับ เนื่องจากพ่อใหญ่คิมโค้ช ไอ บี เค เนี่ยเป็นทีมเดียวที่ต้องการตัวเซตและเขาก็เลือกตัวเซตจีน ซึ่งตอนนั้นก็มีข่าวเหมือนกันว่าณัฐนิชาครับทำได้ดีมากวิสัยทัศน์การเล่นดี แต่เขาเลือกของจีนมากกว่าก็อย่างที่เห็นเลย ไอ บี เค ฟอร์มตกฟอร์มย่ำแย่แล้วเลือกโควต้าจีนมาก็บาดเจ็บซะงั้น อีกคนนึงครับก็เป็นแก้วกัลยาทุบหนักตีแรงเหมือนกันนะครับ อีกคนนึงก็เป็นทิชากร ยังมีสิริวัลและก็นัทธิมาเป็นรายชื่อของสาวไทยเราครับ แต่ถ้าเกิดให้ผมเดาและก็แน่ใจจริงๆ น่าจะมีโสรยากับณัฐนิชาใจแสนที่มีโอกาสจะเล่นในลีกเกาหลีใต้ ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นไปได้จริงๆนะ มันจะว้าวมากๆ เพราะทั้งโสรยากับณัฐนิชาเนี่ยเป็นตัวเซตทั้งคู่ แล้วจะไปเล่นทีมไหนนะครับ แน่นอนแหละ เจสคาวเทคอาจจะดึงตัวไปอีกคนนึง หรือว่าจะเป็น ไอ บี เค เนี่ยแหละ ไอ บี เค จะเอาใคร ผมว่าพ่อใหญ่คิมเนี่ยเคยเห็นฟอร์มของณัฐนิชามาแล้วอาจจะดึงณัฐนิชาไปเป็นตัวแทนของพรพรรณก็ได้ ส่วนตำแหน่งตัวรุกถ้าเกิดจะได้ไปจริงๆ ผมว่ามันเป็นเรื่องยากพอสมควรนะ เพราะส่วนใหญ่ในลีกเกาหลีจะใช้ตัวรุกตัวตีเป็นต่างชาติหมดเลยนะครับ เขาจะพึ่งต่างชาติแล้วที่เขาพึ่งเนี่ยก็เป็นตัวเซตซะมากกว่า แต่ยังไงก็เดี๋ยวมารอดูกันครับว่าการดราฟครั้งนี้จะมีสาวไทยเราไปเล่นกี่คน ปัจจุบันล่าสุดมีอยู่สองคนนั่นก็คือ วิภาวีสีทองครับอยู่ร่วมทีมกับฮุนไดแชมป์เก่า แล้วก็ธนัชชาสุขสดอยู่ร่วมกับไฮพาร์ทที่กำลังฟอร์มร้อนแรงกำลังฟอร์มดี ส่วน big surprise อีกเรื่องหนึ่งครับมีสองนักตบเวียดนามขอ draft ในลีกเกาหลีใต้ด้วย โดยคนแรกครับที่น่าจะเป็นไปได้ที่สุดเนี่ยน่าจะเป็น สี่ที ที่มีโอกาสเล่นในกับลีกเกาหลีส่วนอีกคนหนึ่งที่เรียกว่าเซอร์ไพรส์แค่ได้ยินชื่อก็หนาวแล้วครับถ้าเกิดตัวเขาเองอยากจะไปเล่นจริงๆแล้วก็กล้าท้าทายขนาดนี้ก็ต้องลองดูกันสักตั้งนั่นก็คือตู้เย็นครับเวียดนามตอนนี้เนี่ยอยู่ไม่สุขแล้วครับเพราะว่าสาวไทยเราส่งออกไปแต่ละคนฟอร์มโดดเด่นทั้งนั้นแต่ว่าฝั่งของเวียดนามส่งออกไปเป็นแค่คนเดียวในลีกของเกาหลีนะครับงานนี้เขาเองก็เลยต้องเอาไม้เด็ดไม้ตายขึ้นมานั่นก็คือตู้เย็นตัวเขาเองก็สนใจ draft เกาหลีใต้เหมือนกันมันจะเป็นอะไรที่ว้าวนะถ้าเกิดว่าตู้เย็นไปเล่นจริงๆเนี่ยก็ต้องลุ้นกันแหละว่าสุดท้ายแล้วมีการตรวจเพศไหมหรือว่าจะผิดปกติอะไรหรือเปล่าเพราะว่าตู้เย็นมา draft ในประเภทหญิงนะครับถ้าเกิด draft ในประเภทชายมันก็ไม่แปลกแต่พอ draft ประเภทหญิงแล้วรู้สึกว่าจะแข็งแกร่งนะถ้าเกิดไปเล่นลีกเกาหลีใต้ผมว่าตบยับแน่นอนเพราะว่าเกาหลี defense เกม defense ของเขาไม่ได้เหนียวขนาดนั้นและก็เกมการบล็อกไม่ได้มีจุดเด่นเท่าไหร่งานนี้ตู้เย็นจัดหนักจัดเต็มแน่นอนครับและผมเองก็เชื่อว่าถ้าเกิดมาในประเภทหญิงเขาแข็งแกร่งกว่าทุกคนแน่นอนในตำแหน่งหัวเสาไม่มีใครที่จะไปเทียบเคียงกับตู้เย็นได้นะครับแต่ว่าตอนนี้รายชื่อก็ออกมาแล้วส่วนประเภทชายไทยเราครับก็มีณภาเดชกับธนพัฒน์ซึ่งค่าจ้างในเกาหลีใต้นั้นประเภทหญิงจะได้รับเงินถึง หนึ่งแสนสองหมื่น ดอลลาร์นะครับถ้าเกิดตีเป็นเงินไทยก็ราวๆสี่ล้านบาทแต่ว่าถ้าเกิดตีเป็นเกาหลีนั้นมากถึงหนึ่งร้อยล้านวอนกันเลยทีเดียวส่วนประเภทชายรายได้น้อยครับก็มีอยู่ หนึ่งแสน ดอลลาร์ยังไงก็รออัปเดตกันครับจะมีสาวไทยเราไปเล่นลีกเกาหลีใต้กี่คนนั้นหรือว่าจะมีผู้ชายไปเล่นกี่คนรอชมรอตามกันอีกรอบหนึ่งเอาล่ะมาต่อกันที่อีกเรื่องราวหนึ่งกันบ้างครับเรียกว่าเรื่องนี้อเมริกายังชื่นชมไม่หยุดทั้งอเบอร์ครอมบีและก็พรพรรณแบบนี้จะไม่ให้ทางสื่อเกาหลีเสียดายได้ยังไงครับเพราะว่าชื่นชมกันรายวันเลยโดยล่าสุดครับในลีกของ Athlete Unlimited ซึ่งก่อนหน้านี้แข่งขันจบไปแล้วนะครับก็เป็นลีกของอเบอร์ครอมบีที่ได้ร่วมแข่งขันด้วยก่อนที่จะย้ายมาร่วมทีมออร์แลนโดวากิรีก็มีการโพสต์และก็พาดหัวตัวใหญ่นะครับเกี่ยวกับอเบอร์ครอมบีแต่ว่ายังมีแวะมาพูดถึงพรพรรณด้วยเขาก็มีการพาดหัวตัวใหญ่ออกมาแล้วครับว่าเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยทีมออร์แลนโดวาคิรีกำลังดิ้นรนเพื่อความสม่ำเสมอโดยพวกเขารั้งอันดับที่หกจากแปดทีมในตารางคะแนนและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะไต่อันดับขึ้นไป แต่ล่าสุดนั้นอาเบอร์ครอมบีครับได้สร้างชื่อเสียงให้กับตัวเองในฐานะกำลังสำคัญของลีกด้วยผลงานที่โดดเด่นแต่ว่าทีมเองก็ยังไม่สามารถหาจังหวะของตัวเองได้ซึ่งในตอนนี้ออร์แลนโดวาคิรีพลิกสถานการณ์กลับมาได้อีกครั้งโดยรั้งอันดับหนึ่งของลีกและก็คว้าชัยชนะติดต่อกันแปดนัดซึ่งถือว่าเป็นสถิติที่ยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์ของ พี วี เอฟ และศูนย์กลางทั้งหมดของทีมก็คืออเบอร์ครอมบีกับตัวเซตเนี่ยมีแวะมาพูดถึงตัวเซตนะครับและเขาก็ยังบอกต่อว่าอเบอร์ครอมบีเป็นผู้ชนะและก็ได้รับการพิสูจน์แล้วเธอคือแชมป์ เอ ยู Pro Volleyball ประจำปี สองพันยี่สิบสี่ และก็นำแนวคิดในการเป็นแชมป์แบบเดียวกันมาสู่ออร์แลนโดเธอได้รับการเสนอชื่อให้เป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์และเป็นแรงผลักดันเบื้องหลังความสำเร็จของวาคิรีตอนนี้ก็ได้พิสูจน์แล้วว่าอเบอร์ครอมบีเป็นหัวใจสำคัญของทีมได้ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ผู้ทำคะแนนหลักเท่านั้นแต่ยังเป็นผู้เปลี่ยนเกมทุกๆเกมซึ่งถือว่าเป็นความสำเร็จที่น่าประทับใจสำหรับออร์แลนโดวาคิรีโดยปกติแล้วเนี่ยผู้เล่นที่ตีด้านนอกนั้นจะมีโอกาสทำให้ฝ่ายตรงข้ามสเกลและก็ขึ้นบล็อกแต่ความโดดเด่นของอเบอร์ครอมบีทำให้เซตเตอร์อย่างพรพันธ์ต้องคอยส่งบอลให้เธอแบบต่อเนื่องด้วยประสิทธิภาพการจ่ายบอลและก็ความแข็งแกร่งที่ผสมผสานกันได้อย่างลงตัวก็เลยทำให้อาเบอร์ครอมบีเธอเก่งเกินกว่าจะมองข้ามได้เนี่ยครับมีแวะมาพูดถึงตัวเซตด้วยว่าเออพอเล่นกับพรพันธ์แล้วรู้สึกว่าจะเข้าขากันครับแล้วก็มองข้ามอาเบอร์ครอมบีไม่ได้แต่ผมเห็นต่างนิดนึงนะถ้าเกิดว่าอาเบอร์ครอมบีไปเล่นกับตัวเซตคนอื่นอาจจะมีความโดดเด่นไม่ถึงขนาดนี้แต่นี่เล่นกับพรพันธ์ครับพรพันธ์เนี่ยหันหลังเซตตลอดนะแต่มันเข้ามืออเบอร์ครอมบีตลอดเหมือนกันก็ถือว่าอเบอร์ครอมบีเองครับยังมีความเป็นผู้นำแต่ว่าในส่วนของ passion การเล่นเนี่ยอาจจะต้องเพิ่มนิดนึงครับเพราะว่าเหมือนนิ่งเกินไปต้องมีการวักแบบพรพันธ์บ้างนะครับวักแบบการคำรามซึ่งการเจอกับโคลัมบัสฟิวรี่มันก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งผลงานที่ต้องพิสูจน์ว่าออร์แลนโดวาคิรีเป็นของแท้หรือเปล่าแต่การชนะมาแปดเกมติดเนี่ยผมว่าเป็นของแท้แบบไม่มีข้อกังขาแล้วโดยตารางคะแนนล่าสุดนะครับมีการเปลี่ยนอันดับของหัวตารางซึ่งโอมาฮาซูเปอร์โนวาครับที่เกมล่าสุดเอาชนะโคลัมบัสฟิวรี่ไปสามต่อศูนย์เกมนี้ก็ถือว่าค่อนข้างขาดนะครับโคลัมบัสฟิวรี่ได้เพียงสิบเจ็ด สิบเจ็ดและก็ยี่สิบสามผมคิดว่าถ้าเกิดเจอกับออร์แลนโดวาคิรีนะไม่รอดครับออร์แลนโดยังไงก็สามารถเก็บชนะได้แล้วเป็นการเล่นในบ้านด้วยเนี่ยไม่น่าแปลกเลยครับที่จะมีโอกาสชนะในตารางถึงแม้ว่าออร์แลนโดจะอยู่อันดับที่สองของตารางนะครับแต่ถ้าเกิดชนะอีกหนึ่งเกมได้ก็จะพุ่งอันดับหนึ่งเหมือนเดิมตอนนี้ถึงแม้ว่าโอมาฮ่าเนี่ยจะมีการชนะเท่ากันคือสิบต่อสี่และก็เป็นทีมอีกทีมหนึ่งที่เบียดลุ้นแชมป์กับต้นสกัดของพรพันธ์คะแนนตอนนี้นะครับคะแนนรวมทั้งหมดยังเท่ากันอยู่นะอยู่ที่จุดเจ็ดหนึ่งสี่เท่ากันเลยออร์แลนโดที่ขยับมาอยู่อันดับสองของตารางเนี่ยแพ้เพียงแค่อย่างเดียวครับก็คือจำนวนการเล่นในเซตเนี่ยเล่นเซตมากกว่าเท่านั้นคือเล่นไปทั้งหมดสามสิบเอ็ดเซตส่วนฝั่งของโอมาฮ่าเล่นไปทั้งหมดสามสิบเซตก็เลยเป็นทางฝั่งของโอมาฮ่าเนี่ยที่ ขยับขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งห่างกันไปแค่หนึ่งเซตเท่านั้นส่วนอันดับอื่นๆหรือว่าสถิติในลีกก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับแต่จะเปลี่ยนแปลงก็เป็นสโมสรที่ทำแต้มมากที่สุดในลีกก็อันดับเปลี่ยนมือออร์แลนโดตกขึ้นมาอันดับสองอีกแล้วฝั่งของอินดี้อีกไนท์ครับทะยานขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งทำแต้มนำออร์แลนโดอยู่ที่เก้าคะแนนเพราะเกมล่าสุดอินดี้อีกไนท์ครับชนะเวกัสไปสามต่อหนึ่งส่วนสถิติของผู้เล่นครับยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะโดยเฉพาะตำแหน่งตัวเซตพรพรรณก็ยังอยู่อันดับสามเหมือนเดิมอันดับสองเนี่ยก็เป็นกลาสชิลเดสอันดับหนึ่งก็เป็นฮิลลี่ซิดนีย์ที่เซตได้กับอินดี้อีกไนท์ไปแล้วหกร้อยสี่สิบครั้งพรพรรณถ้าเกิดจะขยับมาอยู่อันดับสองนะครับต้องเซตไปไม่ต่ำกว่าสี่สิบห้าครั้งถึงจะแซงกลาสชิลเดสได้เดี๋ยวยังไงก็รอส่งแรงใจแรงเชียร์ให้กับสาวไทยของเราด้วยนะครับการที่มาเล่นลีกอเมริกาแล้วโดดเด่นแบบนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายโดยในตอนที่ย้ายมาร่วมทีมใหม่ๆครับทางโค้ชเอมี่พอลลี่โค้ชใหญ่ของออร์แลนโดเองก็ได้ออกมาเปิดเผยนะว่าสำหรับการเซ็นสัญญาของพรพรรณนั้นถือเป็นการเซ็นครั้งสำคัญของทีมเลยเพราะว่าเธอคือมือเซตระดับแนวหน้าของโลกจากนี้ก็มั่นใจว่าการมาของพรพรรณจะช่วยรังสรรค์ในเกมรุกของทีมได้ดีเลยทีเดียวอันนี้เป็นโค้ชเอมี่พอลลี่นะครับคือเหมือนเดาถูกเลยส่วนอีกคนนึงครับทางหน้าประธานและก็ ซี อี โอ ของออร์แลนโดเองก็บอกว่าพรพรรณเป็นผู้เล่นที่มีคุณสมบัติพร้อมทุกอย่างและถือว่าหาได้ยากมากในตอนนี้แต่ว่าได้มาร่วมทีมแล้วซึ่งตื่นเต้นมากหลังจากนี้ก็จะได้เห็นกันว่าเธอจะทำให้ทีมของเรามีความเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างทั้ง ซี อี โอ แล้วก็โค้ชพูดแบบนี้ผมว่าพรพรรณอยู่ยาวแน่นอนเพราะในสัญญาเนี่ยเหมือนจะมีการเซ็นคนละสองปีข้อมูลจากทางของโค้ชออสนะครับที่บอกว่าทั้งบอลพันและก็ปีนุชเซ็นสองปีออร์แลนโดยอมจ่ายประมาณสิบสองล้านรวมไปถึงปีนุชด้วย แอล วี วอลเลย์บอลก็ยอมจ่ายประมาณสิบล้านถ้ารวมแล้วเนี่ยก็ยี่สิบล้าน up สำหรับรายได้ของสาวไทยเราที่ได้รับในลีกของอเมริกาเกาหลีต้องทุ่มทุนแบบนี้ถ้าเกิดอยากจะได้ผลงานที่ดีก็เดี๋ยวยังไงมารอชมรอตามกันครับในวันที่เก้ามีนาคมนี้ออร์แลนโดวาคิรีพบกับโคลัมบัสฟิวรี่ยังไงผมก็ว่าออร์แลนโดชนะไปสามต่อศูนย์ไม่ก็สามต่อหนึ่งรอชมกันได้เอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองมีเพียงเท่านี้ครับหากชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแบบจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย